โยสวัสดีกันด้วยนะครับน้องรักวันนี้อยู่ในเกม Squid Game มันชื่ออะไรนะ Ink game หรอไม่ช่างชื่อแม่งเหอะเอาเป็นว่าผมมันเล่นแบบนี้ลองเล่นดู เฮ้ยมันดันอะไรเนี่ยเอาเป็นว่าผมมาเล่นดูนี่ไงเกมเริ่มแล้วเกมเริ่มแล้วเว้ยไอ้ยา มีเปิดเพดานเกมแม่งภาคสวยเหมือนกันนะเนี่ยไฟแดงไฟเขียวโอเครู้เรื่องแล้วผมมีนี่ไงเทปสายฟ้าเฮ้ยกดแล้วมันได้เลยไงเบคอน โยไปเว้ย ไป เอ้ยหยุดทันเว้ยหยุดทันเว้ยไอ้พวกโง่นี่มันหยุดไม่ทันเขียวเขียวมาเขียวมามันสามารถเฮ้ยชิบหายผมโดนไหมไม่โดน ลูกเจมไงลูกเจมไงพวกนี้มันวิ่งไวจังวะไปเว้ย ดูดิมันวิ่งไวมากอะทำไมวิ่งไวขนาดนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย วิ่งเว้ยเฮ้ยเลด รอดปลอดภัยมีคนโดนยิงเยอะเยอะจัดเยอะจัดไปเว้ยโอ้ผมยิง ไม่เงยเผลอวิ่งนิดๆหน่อยๆเลื่อนรถเลย มันจะมีคนตายเยอะเลยนะเนี่ยพวกนี้มันไม่เก่งแล้วผมไงมันเลยแบบแพ้ไปเลดมา เลดมาเลดมาหลบทันหลบทันครับไปเว้ยเขียวเว้ยกระโดดเข้าเกมรอดแล้วรอดแล้ว มันสามารถแกล้งคนได้ไหมแกล้งคนได้ไหมตีกดแล้วติปุ๊บ กดแล้วได้แล้ววะผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้เทปใส่ฟ้ามาแล้วเว้ยเนี่ยอย่างที่อะตาใส่ฟ้าด้วยตาเรืองแสงแล้วผมไม่รู้ทำอะไรได้ไงผมเลยแบบใช้ไม่ได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่อันนี้คือผมใช้แล้วไงมันต้องรี cooldown อีกนานชิบหายเลยส่วนใครที่อยากได้ดีสวยๆอย่างนี้นะครับไปช็อปกันเลยที่ Fearise ไก่ตันเขามีบริการแบบขายไก่ตันแบบไอดีเฟี้ยวๆอย่างเงี้ยเต็มเลยต้องลองไปดูจิ้มลิงก์ใต้คลิปเลยลองไปดู ไปเว้ยไปโอ้ เฮ้ยเอาดีเอาดีเอาดีมันยิงด้วยหรอมันยิงด้วยหรอ เฮ้ย เกินไปเปล่า ดูมันยิงมันยิงตายน่ะตาย ไอ้พวกนี้มันโหดจังวะแค่เดินไปใกล้นี่ยิงคือยิงเลยโหดร้ายแท้โหดร้ายแท้โอ้เลือดครึ่งหลอดเลย คอยเลือกใช่ไหมไอ้นี่ก็จะจ่อปืนอย่างเดียวเลยเฮ้ยมีปืนแล้วมันเจ๋งมากเลย อะไรไม่มี ทำไมไม่มีอ๋อผมได้สามเหลี่ยมโอ้ยผมต้องค่อยๆว่าบรรจงเล็กๆน้อยๆไป ได้ง่ายสุดด้วยไงไม่มีอะไรง่ายกว่านี้แล้วผมเก่งไงผมสามารถทำให้มัน ตรงเป๊ะตรงเป๊ะสวยงามผ่านเรียบร้อย สี่เหลี่ยมนะครับเอ้ยสามเหลี่ยมเว้ยสามเหลี่ยมครับโดนโดนเฉยแล้วนี่อะไรอ่ะ <laughs> อีดูดิคุกกี้มันหักแตกหักหมดแล้วล้าวเลยล้าวเลย มันมีแกล้งได้ไหม แกล้งไม่ได้ คือเอามาได้แล้วกินได้มันจะมีคนจะใกล้จะตายแล้วนะฮะจังหวะนี้จะรอดหรือเปล่าจะรอดไปนะไอ้เหม่งเหม่งจะรอดไหมรอดไหมเนี่ยเหม่ง โอ้โอ้โอ้มีคนผลักผมใครผลักกู ผักเหรอผักเหรอ ใครไม่เกี่ยวกูจะใส่เดี่ยวแวนด้าให้รอดไหมเนี่ยรอดเหรอรอซัดด้วยเนี่ยยิ้มแฉ่งเลย เข้าปลาเข้าน้ำเหรอ ผักแม่งเลยไม่ต้องกินหรอกพวกมึงอ่ะเฮ้ยน้ำส้มเว้ยผมชอบมากเลยน้ำส้มเนี่ยข้าวปั้นนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่น้ำส้มนี่ชอบมากกินทีละคำคำแค่นี้ก็ยังกินไม่หมดกินให้หมดเอ้ยแล้วก็น้ำส้มโซดา เอ้ยมองอะไรเฮ้ยไม่เคยเห็นคนกินน้ำส้มหรอ มึงเอาไงเบคอน <laughs> รอบนี้พี่ปล่อยไปนะ รอบหน้าไม่มีปล่อยหรอกอย่าบอกนะว่าคืนนี้มันจะให้เราแบบตีกันเองในนี้ มองอะไรมองอะไรมองอะไร ตอนนี้ผมรู้แล้วมันต้องทำอะไรได้ เอ้ยเอ้ยกดผิดเอากดผิดเอา รู้แล้วแต่ก็ยังกดผิดครับ ทำอะไรเฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ แล้วผมไม่ได้ขวดเอานี่ไงขวดอยู่นี่ ผมหนีก่อนแล้วกันผมคือกด skill ชิบหายผมเสียเปรียบคนอื่นเยอะเลยรอเว้ยรอเว้ย เราแบบอยู่นิ่งๆนี่ห้องอะไรห้องน้ำหนีในนี้แหละปลอดภัยเว้ยไม่มีใครสามารถทำผมได้ตุ้งติงตุ้งติงอะไรเพลงมันเร้าใจมากเลย หรือผมควรออกไปแจมดีออกไปแจมเว้ยช่วงสุดท้ายช่วงสุดท้าย แทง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 เว้ยแทงนิดหน่อยถือว่าได้แทงกินน้ำโซดาปลอบใจ แทงคนแล้วมีความสุขโอเคตอนนี้เราต้องสุ่มสีใช่ไหมถ้าสีแดงก็จะได้เป็น เฮ้ยมันผักอะไรนักหนาวะฮะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอย่าให้ต้องฉุนนะนี่มาสุ่มเว้ยเหมือนตู้หยอด10 บาทอะตอนเด็กๆที่ชอบหยอดอะ ขอตังค์แม่มาหยอดแล้วได้อะไรก็ไม่รู้ นี่ดูสิได้สีแดงสีแดงนี่ไร้ค่าปะวะจำไม่ผิดนี่ไร้ค่าใช่ไหม นี่ไงได้มีดด้วย ว่าแล้วต้องได้ค่าโอ้โหมีดอย่างสวยอะเป็นไงสวยปะเดี๋ยวผมไม่แน่ใจมันฆ่าได้หรือเปล่า เดี๋ยวดูสิมันฆ่าได้ไหม ไม่ได้โอเค ต้องไปหาผู้เล่นสีฟ้าเว้ยไหนผู้เล่นสีฟ้ามันไปไหน อยู่แถวนี้หรือเปล่าแถวนี้ไหมจะเอตัวเองไม่มีหรอ แหม <laughs> ผู้เล่นสีฟ้าอยู่ไหนจ้า อยู่ไหนจ้า อ้าว กูตกตายโอ้ยช่างแม่งเหอะเกมไร้สาระไปเลยใครที่อยากได้ดีแบบนี้นะครับก็ไปซื้อที่ Fearise ไก่ตันนะครับแม่งเอ้ยแบบนี้มันเล่นยากจังวะเปิดประตูมาตายไม่ใช่แหละมันเกมมันแกล้งผมไปผมไม่ได้ตายโง่เจอกันครับคนดู